ลองจินตนาการว่า สายลมทะเลอุ่นพัดพริ้วเข้ามาจากผืนเมดิเตอร์เรเนียน เกลียวคลื่นแต่กระทบโขดหินดังสม่ำเสมอ เหนือฟ้าไกล มีนกนางนวลบินวนราวกับเป็นผู้นำทางนักเดินเรือมายังชายฝั่งของอียิปต์ ตอนนั้นเมืองอเล็กซานเดรียยังคงเป็นศูนย์กลางความรุ่งเรืองของโลกโบราณ เมืองที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงก่อตั้งไว้เมื่อราว สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล และถูกสืบต่อโดยกษัตริย์ราชวงศ์ปโตเลมี ที่นี่คือประตูเชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตก เป็นเมืองท่าที่รวบรวมผู้คน ภาษาและวัฒนธรรมหลากหลาย บนท้องถนนมีทั้งพ่อค้ากรีก พ่อค้าโรมัน ชาวยิว ชาวอียิปต์ และนักปราชญ์จากทั่วสารทิศ ผู้คนข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อนำสินค้า หนังสือและความรู้มาสู่เมืองนี้ แต่ทว่าคลื่นลมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นมิได้อ่อนโยนเสมอไป บ่อยครั้งเรือสำเภาที่แล่นฝ่าคลื่นยามค่ำคืนจะเผชิญอันตราย เกยโขดหิน หรือสูญหายกลางทะเล เพราะชายฝั่งอเล็กซานเดรียมีหินใต้น้ำแอบซ่อนอยู่เหมือนกับกับดักเงียบงัน ดังนั้น กษัตริย์ปโตเลมีที่สองแห่งอียิปต์จึงทรงปรารถนาจะสร้างสัญลักษณ์แห่งแสง ที่จะคอยนำพาเหล่านักเดินเรือให้ปลอดภัย และยังเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ปโตเลมีให้โลกรับรู้ และแล้ว ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียก็ถือกำเนิดขึ้นบนเกาะฟารอส ซึ่งตั้งอยู่หน้าชายฝั่งเมืองอเล็กซานเดรีย ผู้คนเล่ากันว่าการก่อสร้างเริ่มขึ้นราว สองร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ใช้เวลาหลายสิบปีจึงแล้วเสร็จ ประภาคารนี้ไม่ใช่อาคารธรรมดา แต่เป็นเสมือนภูเขาหินที่มนุษย์สร้างขึ้นสูงเสียดฟ้า บางว่าเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หรือเทียบเท่าตึกสูง สามสิบ กว่าชั้นในปัจจุบัน อาคารทำจากหินปูนสีขาวที่สะท้อนแสงแดดยามกลางวันระยิบระยับราวเพชร ส่วนยามค่ำคืน ไฟกองมหึมาที่เผาอยู่ด้านบนจะสะท้อนกระจกสำริดขนาดใหญ่ ส่งแสงเป็นลำพุ่งออกไปไกลสุดสายตา บางเล่าว่าสามารถมองเห็นแสงจากระยะร้อยกิโลเมตร ว่ากันว่าประภาคารนี้แบ่งเป็นสามชั้น ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมสูงใหญ่เหมือนป้อมปราการ ด้านบนขึ้นไปเป็นทรงแปดเหลี่ยม และสูงสุดคือหอทรงกลม ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานไฟศักดิ์สิทธิ์ แสงไฟนั้นเป็นดั่งดวงตาของเทพเจ้า เฝ้ามองนักเดินเรือ และชี้ทางให้พวกเขากลับสู่ฝั่งโดยสวัสดิภาพ เมื่อประภาคารเสร็จสิ้น มันไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้าง แต่หากกลายเป็นตำนานทันที ชาวเรือเล่าขานว่า ในคืนที่ทะเลปั่นป่วน ลมกรรโชกแรงและฟ้าผ่าร้องครืนครัน พวกเขายังคงเห็นแสงจากฟารอสส่องมาเหมือนแขนของเทพโพไซดอน ยื่นนำทางให้ไปถึงฝั่ง บางคนถึงกับเชื่อว่า ในหอไฟนั้นมีวิญญาณเทพเจ้ากรีกคอยก่อไฟไม่ให้ดับ เพื่อรักษาสัญญาระหว่างท้องทะเลกับมนุษย์ อีกตำนานหนึ่ง เล่าว่ากระจกสำริดที่อยู่บนยอดประภาคารมิได้มีไว้เพียงสะท้อนแสงไฟ หากยังเป็นอาวุธลับของเมืองอเล็กซานเดรีย กษัตริย์สามารถใช้มันรวมพลังแสงอาทิตย์ แล้วเผาผลาญเรือศัตรูที่กล้าบุกเข้ามาได้ เรื่องนี้นักปราชญ์ยุคหลังโต้แย้งกันว่าเป็นเพียงตำนานหรือจริง แต่สำหรับชาวเมืองในเวลานั้น พลังของประภาคารก็คือความศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องบ้านเมือง ในยามรุ่งอรุณ นักเดินทางที่เพิ่งฝ่าคลื่นจากเกาะกรีก หรือชายฝั่งเอเชียไมเนอร์ จะมองเห็นแสงแรกของพระอาทิตย์สะท้อนตัวหอสูงสง่าของประภาคาร และรู้ได้ทันทีว่าตนได้มาถึงเมืองแห่งปัญญาแล้ว เมืองที่มีหอสมุดอเล็กซานเดรียอันเลื่องชื่อ มีนักปราชญ์อย่างยูคลิด ฮีโร่แห่งอเล็กซานเดรีย และกวีมากมายสำหรับนักเดินเรือ แสงของประภาคารคือความหวังสำหรับกษัตริย์ มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจสำหรับกวีและนักปราชญ์มันคือแรงบันดาลใจ และสำหรับชาวเมืองอเล็กซานเดรีย มันคือหัวใจของบ้านเกิด หลายศตวรรษผ่านไป ประภาคารแห่งนี้ยังคงยืนหยัดเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ผู้ที่เดินทางผ่านต่างเล่ากันปากต่อปาก จนกลายเป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์และตำนาน แต่ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ชั่วนิรันดร์ กาลเวลานำมาซึ่งแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวครั้งแล้วครั้งเล่า จนในที่สุด ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียก็พังทลายลงในคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ เหลือแต่ซากที่จมหายไปใต้ท้องทะเล แม้ร่างกายหินปูนมหึมาจะหายไป แต่เรื่องเล่าของมันกลับไม่เคยดับ มันยังคงส่องแสงในความทรงจำของผู้คนเหมือนเปลวไฟที่ไม่มีวันมอดดับ และวันนี้ถ้าคุณยืนอยู่ที่เมืองอเล็กซานเดรียริมฝั่งอียิปต์ มองไปยังท้องทะเลสีคราม ลองเงี่ยหูฟังเสียงลมและเกลียวคลื่น คุณอาจได้ยินเสียงกระซิบเล็กๆ จากกาลเวลาเล่าเรื่องเก่าแก่ให้ฟัง เรื่องของหอไฟที่ยืนตระหง่านบนเกาะฟารอส เรื่องของนักเดินเรือที่รอดชีวิตเพราะแสงนั้น เรื่องของกวีที่นั่งมองมันแล้วเขียนบทกวีรักถึงบ้านเกิด และเรื่องของความฝันที่มนุษย์กล้าสร้างภูเขาแห่งแสงขึ้นมากลางทะเล แสงนั้นยังคงส่องอยู่มิใช่บนท้องฟ้า หากแต่ในหัวใจของผู้ที่ยังคงจินตนาการถึงมัน